โซฟามันคนธรรมดานะ อย่าไปสนใจมันหรอกเว้ยมันไม่มีอะไรดีหรอก <laughs>
Yeah yeah และคนที่เธอไปหาบ่อยๆ เขาทำตัวดีกับเธอหรือเปล่า ไม่ได้เข้ามาดูเรื่องราวสักทีจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทราบข่าว ฉันไม่ค่อยเข้าใจการกระทำของฉัน ที่มันทำให้เธอนั้นต้องมาเจ็บต้องช้ำ และมันคงจะดีถ้าฉันได้เดินออกไปทางนั้น และก็ไม่คิดถึงความหลังอีกปล่อยให้มันคงเป็นเพียงอดีต I'm so proud with you ฉันขอให้เธอโชคดีกับคนที่เธอต้องการ ขอให้ตัวเธอนั้นจงไม่มีความผิดหวัง ถึงแม้ในอดีตมันจะเป็นความผิดฉัน และไม่ต้องมาสนไม่ต้องเสียดายทีหลังหรอกฉันไม่ใช่คนที่ตัวเธอนั้นหวังหรอก Yeah. You can feel me baby girl ปล่อยให้ฉันต้องอยู่ alone นะนะ และก็ไม่คิดถึงความหลังอีกปล่อยให้มันคงเป็นเพียงอดีต I'm so proud with you ฉันขอให้เธอโชคดีกับคนที่เธอต้องการ ขอให้ตัวเธอนั้นจงไม่มีความผิดหวัง ถึงแม้ในอดีตมันจะเป็นความผิดฉัน และไม่ต้องมาสนไม่ต้องเสียดายทีหลังหรอกฉันไม่ใช่คนที่ตัวเธอไม่คิดถึงความหลังอีกปล่อยให้มันคงเป็นเพียงอดีต I'm so proud with you ฉันขอให้เธอโชคดีกับคนที่เธอต้องการ ขอให้ตัวเธอนั้นจงไม่มีความผิดหวัง ถึงแม้ในอดีตมันจะเป็นความผิดฉัน และไม่ต้องมาสนไม่ต้องเสียดายทีหลังหรอกฉันไม่ใช่คนที่ตัวเธอนั้นหวังหรอก